สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของพ่อเมืองกาญมาฝากค่ะ แนวทางเลขดับตรงล่างนะคะ ของพ่อเมืองกาญเนาะประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ เอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ในคลิปนี้จังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ฝากทุกท่านค่ะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วสำหรับท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะพ่อเมืองกาญงัดที่ดีที่เด็ดยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ ผ่านผลมาแล้วเนาะเมื่อวานนี้นะคะ รัฐบาลไทย 16 พฤษภาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เริ่มแล้วนะคะ เปิดงวดใหม่นะคะ เริ่มตามแนวทางกันต่อแล้วนะคะ หลังจากที่เซียนส่องลงคลิปสรุปไปเนาะว่างวดที่ผ่านมาแนวทางของไผที่น่าสนใจนะคะ งวดที่จะถึงเฮาควรที่จับตามองแนวทางของไผแน่นะคะกะสรุปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะคะ คลิปนี้นะคะก็มาถึง ทีดีทีเด็ดอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ตามเสียงเรียกร้องที่ FC เรียกร้องให้เซียนส่องฟ้าวนำเสนอนะคะ ในส่วนแนวทางที่จะซอยลดต้นทุนนะคะ ที่ดีที่เด็ดประจำช่องเฮาก็คือ แนวทางเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนั่นเองค่ะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมานะคะ เก้าคู่เก้าหางกะ ซอยเฮาลดต้นทุนได้อีกงวดเนาะประหยัดงบได้อีกหนึ่งงวดนะคะ เอาอยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่ อันนี้คืองวดก่อนนะคะ งวดเมื่อวานนี้ละ16 พฤษภาพ่อเมืองกาญนะคะให้เก้าหางนะคะ ดับโตตรงล่างให้มากกับ19ว่าสั่น25 35 48 51 64 77 80 93เนี่ยบอกไว้เลยว่า ดับโตตรงล่างอย่างเดียวเด้อนะคะบ่เกี่ยวกับโตกลับว่าสั่น เลี่ยงได้เลี่ยงหะนะเนาะบ่แม่นไปเลี่ยงอันนี้ที่คุณบอกคุณแม่หมายถึงว่าอย่าเข้าไปใกล้หะนะอย่าไปแตะเถาะนะคะ เพราะว่าประเด็นคือสูตรของพ่อค่อนข้างที่จะเป๊ะอยู่พอสมควรว่าสั่นอ่ะแล้วก็ผลปรากฏว่าเลขล่างออกไปที่ 87 เนาะก็9คู่ 9 หางนี้ไม่มี 87 นะคะ ก็แสดงว่าเอาอยู่นะคะ ช่วย FC ลดต้นทุนได้อีก 1 งวดนะคะ เอามาทวนเอามาเว้าสู่ฟังก่อนว่างวดที่ผ่านมาให้ตัวใดเอาอยู่อีหลีบอนะคะโชว์หลักฐานเก่านะคะอาจจะมีบางท่านบางคนที่เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่เขามาติดตามใหม่นะคะอาจจะบ่เห็นคลิปงวดก่อนนะคะเซียนส่องก็เลยขอถือโอกาสเอามาทวนก่อนที่จะโชว์งวดใหม่นะคะบาทที่นี่ มาถึงงวดใหม่กันเลยนะคะจวดจ้าฟาดยาวเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาสำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะประจำงวดวันที่1มิถุนายน 2568 นะคะบอกได้เลยว่าเห็นโตเลขแล้วนี่มีแต่โตงามๆนะคะ ให้มาแต่ละโตนี่บอกเลยว่าเฮ็ดให้เฮานี่ เขาเอิ้นว่าหยังอะทำใจลำบากอยู่พอสมควรนะคะเพราะว่าพ่อให้มานี่มีแต่ตัวสวยๆมีแต่เลขเป็นแต่คือหะนะแต่ว่าผลปรากฏว่า ปีนี้เนาะปีนี้นะคะยังบ่ทันได้หลุดแม้แต่งวดเดียวนะคะตั้งแต่ต้นปีมากก็จนกลางปีแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่เพิ่แป๊บเดียวกลางปีอีกแล้วนะคะกะของพ่อเมืองกาญก็ยังบ่หลุดแม้แต่งวดเดียวเลยนะคะ FC ก็เลยเรียกร้องหลายเพื่อที่ให้เซียนส่องนะคะเฝ้านำเสนอของพ่อเมืองกาญนะคะเพราะว่าหลังจาก บางคนอาจจะโชคหมานเนาะหรือบางคนอาจจะเจ็บปวดงวดเมื่อวานแต่ว่าวันนี้สู้ใหม่แล้วว่าสันแม่จะไปหยิบลอตเตอรี่แล้วนะลูกว่าสันเด้คือหวังอย่างแรกกะ หวังเลขท้าย2ตัวเนาะของพ่อเมืองกาญก็เอาไปตัดงบนะ ตัวนี้สมมุติเฮามักเลขนี่จังซี่ แล้วพ่อเมืองกาญดับบ่เนาะถ้าพ่อเมืองกาญดับเฮาสิซื้อแต่โตกลับไว้ไปเลือกหยิบจับลอตเตอรี่อีหยังประมาณนี้นะคะอ่ะเตรียมสมุดปากกามาได้เลยค่ะเดี๋ยวเซียนส่องขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อนนะคะและก็สำหรับผู้ใดอยากแคปหน้าจอเดี๋ยวยกขึ้นหน้าจอให้คุณพ่อคุณแม่แคปอีกครั้งหนึ่งเนาะ แนวทางเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะประจำงวดวันที่1มิถุนายน 2568 นะคะ9หางอันตรายในงวดนี้มีเลขอะไรบ้าง ตัวแรกค่ะ90ค่ะ03 16 29 32 45 58 61 74ครบแล้วดิเก่าหางแล้วดิคุณพ่อคุณแม่เอาทวนให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ90 03 16 29 32 45 58 61แล้วก็74ว่าสั่นดับตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับเลขบนนะคะ จอบซ่อมมันก่อนงวดเมื่อกี้เนี่ย เลขบนยังอ๋อบอมีบอมีแต่ว่าเว้าถึงเนาะถ้าผู้ใดสังเกตคือเซียนส่องนี่ล่ะเซียนส่องสิมักสังเกตนะคะของพ่อเมืองกาญเนี่ยเป็นสูตรดับตรงล่างก็จริงนะคะแต่ว่ามันมักไปออกบนดีดีนะคะบางท่านบางคนก็จอบของพ่อเมืองกาญนี่บ่แม่นจอบสิเอาไปดับดิคุณพ่อคุณแม่เอาไปลงทุนว่าสั่นใส่บนไว้เลยเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันมาเนี่ยมีหลายนะคะ เกิน 70% นะคะที่แบบถ้าสิเปรียบเทียบเป็น 100% เนาะมันมักเข้าบนเนี่ย 70% ว่าสั่นเพิ่นก็เอาไปลงทุนไป วิเคราะห์ในการลงทุนเลขบนไปประมาณนั้นนะคะจังใดกะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะนี่อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกบ่ได้บอกดอกว่าพ่อเพิ่นให้ไปใส่บนบ่แม่นนะคะหนูกะบ่ได้การันตีว่ามันสิมาบ่นะคะบางงวดมันก็ออกบนบางงวดมันก็บ่ออกนะคะลองเลือกลองสรรหาเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะว่ามันมีตัวใดเป็นตะคือบ่นะคะแคปหน้าจอนะคะ ดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ1มิถุนายน2568นะคะจังใดถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะเจนซองฝากทุกท่านทุกคนนะคะที่เขามาเห็นเขามาเบิ้งนะคะฝากซอยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แน่จักหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าสะดวกนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเพื่ออะไรนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะถ้าเกิดว่ามี FC สนใจคลิปนี้นะคะมีคนกดไลค์กดแชร์และก็มีคนคอมเมนต์หลายระบบเพิ่นจะเปิดนะคะเปิดการมองเห็นให้คลิปนี้หลายยิ่งขึ้นนะคะแล้วบัดที่นี่ บางท่านบางคนที่ช่วงนี้นะคะระบบมันบ่ค่อยแจ้งเตือนจังเสียเพิ่นหานะคะเพิ่นหาของพ่อเมืองกาญนะคะหาจังใดก็หาบ่เจอจังเสียถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะกดไลค์กดแชร์กันออกไปหลายๆก็สิซอยเปิดการมองเห็นแล้วก็ให้คนที่เพิ่นบ่ค่อยเห็นคลิปของพ่อเมืองกาญเนี่ยได้เห็นนะคะได้เอาไปใส่ให้เกิดประโยชน์ไปซอยลดต้นทุนเนาะเห็นถามกันเขามาหลายเส้นซองสิลงให้ทุกงวดเนี่ยหนูจะลง เลขออกมาเนี่ยวันสองวันเนี่ยหนูต้องลงของพ่อเมืองกาญก่อนเลยนะคะแต่ก็ยังมีบางงวดที่ยังมีคนถามว่าหาพ่อเมืองกาญไม่เจอไม่เห็นเลยยังสินะระบบเพิ่นบ่ค่อยเปิดการมองเห็นเพราะว่าอาจจะด้วยความที่ บ่ค่อยมีไผกดไลค์กดแชร์บ่เงยจังใดบ่มีไผค่อยบ่มีสนใจบ่อิหยังสินะหนูก็บ่แน่ใจแต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ซอยกันนะคะกะ มันก็จะช่วยได้เยอะได้มากขึ้นหน่อยนะคะบ่มีค่าใส่ใจนะคะแต่ว่ากะเมื่อยเสียเวลาเนี่ยจากหน่อยแค่นั้นเองนะคะยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่สะดวกนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรไม่บังคับกันเนาะ ของพ่อเมืองกาญจัดทำลงให้แล้วนะคะแน่ส่วนแนวทางเลขดับก็จะมีของพ่อร้อยเอ็ดนะคะติดตามได้เลยส่งมาแล้วนะคะดับล่างพ่อร้อยเอ็ดนะคะงวดใหม่เนาะคอยติดตามชมได้เลยนะคะแล้วก็ยังไงนะคะก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆอีกหนึ่งอย่างด้วยก็แล้วกันค่ะ ความสวยความงามเด้อคุณพ่อคุณแม่คะผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำเนาะอยากหน้าขาวใสนะคะกำลังมองหาครีมดีๆเอาตัวนี้ไปลองใส่เบิงครีมรักษาฝ้าก็ได้ครีมหน้าขาวก็ดีนะคะคือมันซอยได้หลายอันหลายอย่างเลยนะคะตัวนี้ทาแค่ก่อนนอนนะคะตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่เซียนส่องแนะนำนะคะถ้าเกิดนะคะใครที่มีปัญหาที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะคะ2กระปุกนะคะมีผลลัพธ์เห็นชัดเจนบางคนนะคะแต่ว่าบางคนต้อง4กระปุกถ้าเกิดผู้ใดที่มีปัญหามาก คือฝังลึกมานานเป็นฝ้าหนาหรือว่าผิวหนาที่มันแข็งแกร่งเกินไปยังสินะต้องใช้ติดต่อกัน 2-4 กระปุกนะคะถึงจะมีผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะตัวนี้นะคะ2กระปุก550ส่งฟรีนะคะ4กระปุก 1,000 ส่งฟรีค่ะถ้าเป็นเซต4กระปุกก็จะคุ้มค่ามากกว่านะคะกะติดต่อมาได้ถ้าใครสนใจเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เห็นผลลัพธ์ไวยิ่งขึ้นให้ไปไวเลยเอาเซรั่มนะคะไปใส่คู่กันกับเขาเซรั่มตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่ช่วยให้ครีมเห็นผลไวยิ่งขึ้นเนาะเพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมและก็มีส่วนผสมนะคะสรรพคุณเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างคือทำให้หน้าเต่งตึงขึ้นนะคะลดรอยเหี่ยวย่นนั่นเองนะคะตัวนี้ราคา350นะคะเหลืออยู่น่าจะเหลืออยู่ประมาณ3ขวดนะคะคุณพ่อคุณแม่ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือกันแดดนะคะ กลางคืนฟื้นฟูบำรุงแล้วกลางวันอย่าลืมป้องกันนะคะแสงแดดนี่เป็นอีหยังที่อันตรายมากๆนะคะเป็นผลพ่วงมากเฮ็ดให้เฮาเบิ่งเฒ่าไวขึ้นนะคะเฮ็ดให้เฮา มีฝ้ามีกาเนี่ยคือแสงแดดตัวนี้นะคะเอาไปซอยป้องกันยามมื้อเว้นเนาะทานะคะ เป็นกันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวกนะคะทาปุ๊บกันแดดได้พร้อมแถมเฮ็ดให้หน้าเฮาขาวขึ้นทันที 1-2 ระดับหลังทาเลยนะคะใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะติดต่อสอบถามมาตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้ได้เลยค่ะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะ0940292674 นะคะโทรมาก็ได้แอดไลน์มาก็ดีค่ะฝากไว้หน่อยก็แล้วกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วเซียนส่องจะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนคลิปหน้านะคะไปเจอกันสำหรับแนวทางของ PFC ใจดีล่างอย่างเดียวงวดที่ผ่านมาฟันมานะคะบอกว่าโตนี้มาแท้แน่นอนมาอีหลีแตกอีหลีของ PFC นะคะบอกเลยว่าถ้าได้เดินได้เขานี้มี 2-3 งวดติดเพราะฉะนั้นงวดนี้จับตามองให้ดีๆค่ะฝากติดตามไว้คลิปถัดไปเนาะคลิปนี้เจ๊ซองขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังไดเฮาไว้พอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ